สะบัดต่อไม่รอแล้วนะเลิก
เมาช่ำยำบันเทิง เรียกว่าไม่ว่าจะเจนไหนก็ต้องรู้จักตัวแม่เน็ตไอดอลไทยและยังดังไกลถึงต่างประเทศ อย่างแม่สิตางบัวทองสาวสองรุ่นใหญ่ที่เริ่มมีชื่อเสียงจากคลิปเต้นสะบัดต่อไม่รอแล้วนะตำนานส้มหยุดจนเป็นต้นตำรับแห่งเทรนด์ ติ๊กต็อก ที่เหล่าคนดังทั่วทั้งวงการต่างแห่กัน cover ในช่วงหนึ่งก่อนที่ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเจอข่าวใหญ่อีกครั้งเมื่อมีรีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีออกมาทวงถามค่าที่พักจากแม่สิตางจนกระทั่งช่วงหลังก็เงียบหายไปไม่ค่อยได้ทราบข่าวคราวแม่สิตางอีกเลยล่าสุดด้านหมวยโซฮอตก็ออกมาโพสต์ถึงแม่สิตางตอนนี้ไปอาศัยอยู่ที่วัดจังหวัดลพบุรีแล้วพร้อมอัปเดตชีวิตในตอนนี้อีกว่าหนูไม่ได้ออกมาซ้ำเติมแม่สิตางนะในฐานะที่รู้จักกันมานานแม่ไม่เคยบอกหนูเลยว่าแม่เดือดร้อนอะไรจนเมื่อวานมีคนแท็กหนูไปดูในไลฟ์สดแม่แล้วส่งข้อความมาหาหมวยเยอะเลยว่าแม่ไม่เหลือใครแม่ไปอยู่วัดกินข้าววัด สิ่งแรกที่หนูอยากจะบอกแม่ก็คือแม่ต้องยอมรับว่าชื่อเสียงมันมีขึ้นและมีลงเลิกยึดติดกับชื่อเสียงแม่ต้องปลงและจมให้ลงบ้างนะแม่วันนี้ได้มีเวลาโทรคุยกับแม่สิตางแกก็ร้องไห้บอกว่าหมาป่วยก็เลยช่วยค่ารักษาหมาไปปกติแม่สิตางจะไม่กล้าโทรมาขอเงินหมวยเพราะว่าแกจะคุยแต่เรื่องว่าแกมีงานตรงนั้นตรงนี้ต่างประเทศบ้างแต่ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าทุกเดือนสิ่งที่หมวยให้แกมาตลอดคือส่งเสื้อผ้าหรือว่าของที่หมวยไม่ได้ใส่แล้วไปให้แกเสื้อผ้าทุกวันนี้ที่เห็นในสื่อของแกคือเสื้อผ้าของหมวยทั้งหมดเรื่องอื่นๆอาจจะพูดไม่ได้แต่บางเรื่องแม่ก็ไม่เคยฟังหนูเลยแม้กระทั่งคนอื่นๆที่มองแม่ทั้งในแง่ไม่ดีกับข่าวต่างๆที่ผ่านมาหนูก็ถือว่าได้ช่วยเหลือแม่ในฐานะเพื่อนมนุษย์นะคะเป็นกำลังใจให้นะแม่ แกคงไม่มีที่ไปจริงๆค่ะคงสุดทางแล้วเรื่องสำคัญที่จะเยียวยาแม่สิตางได้คือแม่ต้องจมให้ลงอย่ายึดติดกับหัวโขนหรือว่าชื่อเสียงที่เราเคยมีสมัยที่แม่ดังช่วงที่แม่ดังหนูก็อยู่กับแม่เห็นความสำเร็จแม่ทุกอย่างแม่พลาดมาแล้วเรื่องไม่เก็บเงินตอนนี้สิ่งที่รักษายากที่สุดก็คือสุขภาพกายและสุขภาพจิตใจมันคือสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ค่ะ take care นะแม่ผัวแกเลิกกันไปนานแล้วกลับไปหาครอบครัวลูกเลี้ยงก็กลับไปหาครอบครัวและไปอยู่อีกวัดกับพ่อแท้ๆที่บวชอยู่บ้านไม่มีแล้วญาติพี่น้องไม่มีข้อมูลเพราะว่าไม่เคยถามแกเรื่องนี้เหลือแค่หมาที่แกรักสองตัวตอนนี้กำลังป่วยใกล้จะจากไปหมวยเลยช่วยแค่ค่ารักษาน้องหมาเมื่อสามเดือนที่แล้วหมวยก็ขับรถเอาชุดของหมวยที่ไม่ได้ใส่ไปให้แกเองอยู่เลยค่ะชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องธรรมดาจริงไหมคะคุณผู้ชมยังไงทางเมาส์ฉ่ำยำบันเทิงขอเป็นกำลังใจให้กับแม่สิตางด้วยนะคะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ